สวัสดีแฟนๆ ชาว NEWSPLUS ค่ะ เอาช้างมาฉุดก็หยุดความหวานของคู่รักข้าวใหม่ปลามันคู่นี้ไปไม่ได้เลยนะคะสำหรับละคร Dare to Love ให้รักพิพากษาของค่ายชลลัมพีโปรดักชั่นทางช่อง 3 กด 33 ที่เรียกได้ว่าตอนนี้ฮอตมาก มีเรื่องให้ได้เมาท์มอยกันทุกสัปดาห์เลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่ทั้งคู่นะคะตกลงเซย์เยสเป็นแฟนกันแล้ว ทนายสาวทิชาเนี่ยหรือสาวเบลล่า-ราณีของเราก็ต้องคอยหลบๆซ่อนๆ ขาเมาท์ในออฟฟิศค่ะ เพราะว่าสภาพสังคมไทยยังแอนตี้เรื่องหน้าที่การงานและเรื่องการกินเด็กอยู่ ทั้งคู่เลยต้องเปลี่ยนสถานที่หวานมาเฉพาะหลังเลิกงานเท่านั้น ด้านพระเอกอย่างคิวนะคะ หรือน้องกองทัพ พีคเนี่ยก็เลยต้องขอเติมความหวานด้วยการมาทำกับข้าวให้คุณแฟนทานกันถึงคอนโดเลยค่ะ ซึ่งฉากนี้นะคะ พระเอกของเราค่ะกองทัพ พีคต้องบอกเลยว่าพลาดไม่ได้เลย เพราะว่าน้องเนี่ยต้องปั๊มหุ่นด่วนๆซิทอัพด่วนๆเตรียมถอดเสื้อผ้า เอาใจเก้งกวางชะนีค่ะอู้แค่นี้ก็อยากดูแล้วนะคะ ส่วนด้านนางเอกสาวของเราค่ะอย่างเบลล่า-ราณีเนี่ยก็ต้องโชว์สกิลการแสดง acting ตัวแม่ แกล้งรุ่นน้องตั้งแต่ฉากในห้องครัวชวนให้กองทัพ พีคเขินเข้าไปอีกค่ะลุ้นไปกับละครนักกฎหมาย Dare to Love ให้รักพิพากษาในฉากโบ๊ะฟินๆคืนวันพุธที่ 18 สิงหาคมนี้นะคะ ทางช่อง 3 กด 33 เวลา 2 ทุ่มครึ่งค่ะ